ออกใช่ครับออกไปงานครับเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นเสาหลักที่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
บ้านอยู่แถวไหน
อยู่อยู่แพร่ครับอยู่แพร่
มึงย่อไปไหน
ออกไปทำงาน OC ครับที่นี่เป็นเสาหลักที่บ้านใช่แล้วแต่ว่าก็ชอบในด้านนี้ครับแล้วก็เสียดายรู้สึกเสียดายโอกาสยังอยากอยู่แล้วก็รักในทางนี้ครับ stream แล้วมันมันยังไม่คือผมทำอันนี้เป็นหลัก
อันนี้ใครเป็นคนบอกพ่อหรือแม่เนี่ย
ก็ ทั้งอะไรครับทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
มึงดูดิเพื่อนๆกี่คน เพื่อนๆกี่คนข้างหลังอะ ลองดูก่อนไหมบอกแม่เก็บไว้ก่อนยังไม่อยากเป็นเสาหลักตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าถ้า OC ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบสามแล้ว
โอ้ยี่สามยี่ห้าไปค่อยไปเป็นเสาหลัก เอาด้านนี้ก่อนเชื่อพี่
เออระหว่าง
เชื่อพี่ได้ดีทุกคน
แต่เสียดายนะเพิ่งเพิ่งมาอยู่ด้วยกันอย่างนั้นตอนที่มึงมาสมัครเข้าแก๊งมึงมาอยู่แบบมึงเป็นคนเดียวที่แบบมาตลอดเลยด้วย
ใช่
ยืนหน้าแลนด์มาอยู่หน้าบ้านตลอดด้วย
มึงก็มึงกล้าเดินไปบอกแม่มึงไหมเสาหลักขอยี่ห้าได้ไหมตอนนี้เอาเสาเอกก่อน
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันก็
เอาเสาเอก
พี่ชายแต่ว่า มันมีปัญหากับเรื่องแบบ ค่ากินค่าอะไรหลายอย่างด้วยครับไม่พอต้องไปหา เพิ่มมาเพราะว่า
เลขอะไรเดมอน
stream มัน
เอางี้เดี๋ยวพวกกูช่วยกันทุกคนคนละสิบบาททุกคนก็ ในแก๊งอะเออไม่ต้องเกรงใจวันละสี่ร้อย
มาลำบากคน
เปิดรับโดโดละสามสิบ เปิดรับโดละสามครั้งละสามสิบให้น้องสิบบาทกูกูซึ้งใจว่ะน้อง
ไม่คนในแก๊งทุกคนไงทุกวันไงก็เออช่วยน้องมาวันละสิบบาทค่าข้าวห้าบาทสิบบาทอะแป๊บเดียวก็สี่ร้อยแล้วนะสี่สิบคนอะ
ครับผมเกรงใจครับไม่อยาก
อ๋อคือมึงไม่อยากได้คือมึงอยากไปแล้วใจมึงไปแล้วเนาะ
ใจใจไม่อยากไปครับแต่ผม
ใจไม่อยากไปแต่มึงบอกไม่ได้ไม่ได้กูก็เลยงง ขอบคุณครับอุ้ยห้าร้อยขอบคุณครับ
นะครับพี่ชายมันดู
จังจังเกิลเหรอจังกับจังแก๊ปขอบคุณครับ
วายพูดไปน้องชาย
แล้วมึงจะไปหาอะไรมีแนวทาง
เฮ้ยสรุปหมอบีเป็นไงเนี่ยผมจะเล่นโลรักกับเขาไปให้คำตอบเขาด้วยนะเขารออยู่เขารออยู่กูรออยู่โอเคโอเคได้ได้น้องได้
งานประจำงานอะไรพวกนี้ครับงานทั่วไปก่อน
ได้น้องเดี๋ยวถาม
คำพูดทำไมมันน่าสงสารจังวะ
พี่เปาพี่ถามพี่มึงประกอบกันเป็นไหม
ไอ้เหี้ยมันอยู่แพร่
อ๋อ
มึงพูดไปเรื่อย
แล้วกูถามมึงเนี่ยมึงเห็นเพื่อนข้างหลังไหมกะมึงไปเป็นเสาเอกเสาเหี้ยอะไรของมึงน่ะ เสาหลักอะไรของมึงอ่ะมึงจะเอาไหน กูกูให้มึงตอบครั้งสุดท้าย
อยากอยากทำตรงนี้ครับพี่ชาย
เอาจากทำตรงนี้ก็อยู่ต่อ แม่อยู่ไหมพ่ออยู่ไหม
อยู่ครับแต่
อ่าเดินไปบอกเออไปไม่เรียกมาเลยเรียกเอามาใส่หูฟังไป
เฮ้ยไอ้บัสพูดไหม
ไม่กูจะคุยกับเขากูจะคุยแบบดีๆไม่ไม่ไม่บั่นไปเรียกมากูจะอธิบายให้เขาฟัง
พี่ตอด
จริงๆใช่ใช่ครับ ไม่เพื่อเขาแบบ เออไปเรียกมา
ของเกิดก่อนไม่
ไม่ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่นจริง
ไม่ค่อยเข้าใจในด้านเนี้ยครับ
ๆกูจะสอนมาเขาเอง
เฮ้ย
เออกูจะบอกเขาเองพูดผิดใช้คำพูดผิด
เกมเฉยๆครับพี่ชาย
มันมันเล่นไม่เฉยมันมีคำว่าแก๊งกี่ชีวิต
โอ้โห
อย่าเลย
และแม่มึงจะเข้าใจทันทีเลยว่า
เรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
แบบห้าหกสิบแล้วครับผมไม่
โดนเงกอะ
ไม่มึงลองอธิบายความเป็นมาของ เอส เอ็ม ดี ให้
อ่าได้ได้ไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกมา
เอาพี่เบลเขาด้วยเหรอ
ตั้งแต่ที่วัดสูตรเทาสูตรน้ำเงินกว่าเราจะมายืนจุดนี้ได้มันลำบากแค่ไหนอะเดมอนถูกต้องปะเออ
เขามายังเขามายัง
อ๋อดีเอาจริงเหรอครับพี่
เออ ก็บอกไปเรียกมามึงจะได้อยู่ต่อมึงจะมาเป็นเสาหลักที่อะไรของมึงเนี่ย
มึงก็โตแล้วนะมึงก็รู้
อยู่อ่ะ
เรียกมา
มึงไปไม่มึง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 ไปทำงานข้างนอก มึงเป็นเสาหลักก็จริงที่นี่มึงก็เป็นเสาหลักของในแก๊งทุกคนเป็นเสาหลักหมดเว้ย
คุยกับใครเนี่ย
ไม่พี่
อย่าไปพูด
พี่
เลี้ยงแค่สองชีวิตนะแต่นี้พี่
พี่ตอดพี่ตอด
อืม
ไอเดมอนมัน feel เดียวกับผมเลยพี่
เออมึงเห็นไอ้จ่อยไหมวันนั้นอ่ะ มันไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะมึงเห็นข้าวข้ามคืนปะไอ้จ่อยอะมาผัดมันยังมากินอ่ะ มันยังเลือกกูอ่ะ
กูคนเลียวอ่ะ
เอาผม
มันออกมันจะออกหลายทีแล้ว
ไอไอเดมอน
เจอหน้ามันมันก็บอกจะออกแกงออกแกงเดียวอ่ะ
เดมอนเดมอนเดมอน
ครับพี่ชาย
กูเอาง่ายๆนะกูเลือกมาลีสวยมากอ่ะ
อืม
ทิ้งครอบครั
แหมเรื่องมารีสวยมากตอนนั้นพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกแก๊งแล้วนะครับ
เล่นละเล่นละเล่นไม่
เอาไปไปเรียกมาก่อนเอาไปเรียกมาก่อนไปอย่าเพิ่งจ่อยไป
พี่พี่ตอนจะพึ่งได้ไหมลองพี่ลองเกริ่นก่อนได้ไหมว่าพี่จะพูดว่าอะไร
ไอ้ต่อจะได้ไปจริงเหรอ
ไม่ก็จะคุยกับเขาไงว่าลูกอ่ะชอบลูกลูกลูกป้าชอบในในในด้านนี้
สมจริงๆเลย
ไปไปเรียกมาไป
ไม่ไอไอเดมอนไอเดมอนมึงก็ไม่ได้เรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ็ดสิบล้านคน
ไม่ได้เรียนครับ
มีมึงคนเดียว
เออทำงานทำงานตอนเช้าแล้วเล่นตอนมืดได้ไหมล่ะ อย่างนั้นอ่ะ
มันมันต้องไปต่างจังหวัดครับต้องไปแบบเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
โอ้มึงไปไกลเนาะไปเชียงใหม่เลยเนาะจากแพร่ไปเชียงใหม่
แถวแถวบ้านมันไม่ค่อยมีงานครับจังหวัดที่ผมอยู่เป็นจังหวัดเล็ก
มี เดี๋ยวมึงมีงานแน่งานฮึมเนี่ย
ไม่พี่ว่าพี่ว่าเดมอนเดมอน
งานหืม
ครับเดมอนเลยเลยเชียงใหม่ไปลำปางพี่ว่ารับนักแสดงแสดงโฟคิง
เดี๋ยวกูจัดการเองที่เชียงใหม่อ่ะ
เออ
ไปแทนให้ บอกแม่มึงด้วย
ค่าตัวสองพันอะไปกลับประมาณพันห้าที่เหลือห้าร้อยค่าเหนื่อยมึงอะให้ขับเฮ้ย
ยกคอมไปเล่นได้ไหม
ไอ้เหี้ยหนึ่งในเจ็ดสิบล้านคนจริง
ได้
ไปเรียกมาไปเรียกมาเร็วๆไปเร็วๆมันจะรีแล้ว
จริงดิพี่
อย่า
จอดอย่าพี่
ไม่เขาจะได้เข้าใจไง
เขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจกูจะสอนมันเองนี่แหละ
ไอ้พี่พี่ตอด
ถ้ามึงเป็นเสาหลักแล้วมึงจะต้องหาเงินให้ให้ให้พ่อให้แม่วันเท่าไหร่นะ
ก็ก็ส่ง
หาได้ของตัวเองก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งของมึงจะเก็บไว้วันเท่าไหร่
หมายหมายถึงไงครับ เงินเดือนที่ไปทำงานเหรอครับ
ใช่
ถ้าหมื่นหนึ่งก็ถ้าผมกินอยู่ก็ห้าพันให้ครอบครัวอีกห้าพันอะไรครับ
โอ้แม่ได้เยอะจัดเลยเนาะห้าพัน
นี่ครับ อยากคนละครึ่งครับ
โอ้มีของกันคนละครึ่งซะด้วย
พี่ต๊อดมันติดเล่นอ่ะ
ไม่ก็คนละห้าพันมันมันมันขั้นต่ำตอนนี้มันมันหมื่นห้าหมื่นแปดนะน้อง มึงหมื่นหนึ่งนี่มึงไม่มีนะ งานอะไรของมึงเนี่ย
เออ
ถ้างานทั่วไปมันน่าจะเก้าพัน
โอ้
บ้าเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีหรอก
สองหมื่นสามหมื่นสี่แล้ว
ผมเคยทำเซเว่นนะครับมัน
มึงก็มากรุงเทพเลยทั้งนั้น
มันต้องค่าแรงสี่ร้อยขึ้นไหมอ่ะพี่
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะแต่
อะไร
มันอันนี้
มึงจำได้ปะ
มันไม่มันมันไม่ใช่สากลประเทศไทยเว้ย
กูบอกมึงแล้ว มึงผิดสัญญากูอย่างหนึ่งนะ ก่อนเข้าแก๊งอะพูดกันว่าไง มีเวลา มีไฟ มีตลอด
ตอด
เว้ยพี่เอามันมันมันต้องเสียคนในแก๊งไปคนหนึ่งไง
ผมก็
มันรู้สึกแย่ไง
อยู่ตลอดแบบมีเวลาตลอดครับพี่มันจะแค่ติดแค่เรื่องเนี่ยครับเรื่องนี้แค่เดียว
พี่พี่ตอนพี่พี่เสียคนหนึ่งไปพี่รู้สึกแย่แต่อีกไอคนที่มันกำลังจะไปมันกำลังจะไม่มีแดกนะพี่จะไม่รู้สึกแย่หรอพี่
ไม่หาทำงาน
แล้วมึงต้องไปหาทำงานที่เชียงใหม่เหรอ
ใช่ครับพี่น่าจะครับ
ผมว่ามาเดินสายทำงานนะพี่เปา
พี่ก็รับผงขาวมาขายเนี่ย
รับผงขาวพ่อมึงอะ
พวกแป้งแคอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งตางูอ่ะเอามาขาย
ไม่ไอไอไอ
มีหรอยังมีหมื่นหนึ่งเก้า
มันมียาเม็ดอะเอาไป
มึงต้องมากรุงเทพไว้เดมอนถ้ามาอยู่ได้
ไม่ได้มีงบขนาดนั้นนะพี่ชายน่าจะที่ใกล้ที่สุดก่อน
เอางี้ มาเลี้ยงหมาบ้านกูเนี่ย
เออเห็นไหมล่ะบ้านเปล่า
หมาเยอะ
ไม่ไอเดมอนแต่ถ้ากูแนะนำจริง ๆ แบบแบบที่มันไม่หนักมาก แล้วแล้วมันได้เงินเงินชัวร์ก็ร้านเหล้านะ เพราะมึงก็อายุยี่สิบสามอ่ะเพราะกูก็เคยทำ
เออมันมีงานอันนึงใน TikTok กูเห็นอะไรวะไปดื่มไหมมึงหล่อปะมึงไปดื่มปะ
หน้าตาดีหน้าตาดี
เด็กดื่มเด็กดื่ม
เออเป็นเป็นเด็กดื่มดิดื่มเดียว
เป็นแสน
ดื่มเดียวปุ๊บออกจากงานเลยอ่ะเออ
จะเป็นบาร์โฮส
ไอ้ตอด
เออเออเออ
เป็นไหมบาร์โฮสอ่ะ
สาวๆเปย์เยอะนะ
ตอดน้อง
ใช่ใช่ครับพี่
ถ้าเขาจ้างมึงไปเป็นไป
ไปดิครับได้สี่แล้วได้เงินด้วยเนาะเอาเราอ่ะ
จ้างไปเลี้ยงลิงเปล่าพี่
เพื่ออะไรเนาะ
เลี้ยงลิงโป้งเลี้ยงลิงไอ้เหี้ยดูมันพูดดิ
เฮียโคตรเหี้ยเลย
มึงหล่อไหมเนี่ยเอาเอาถามดีๆสาระ
รอรอรอ
รอ
เพลงเพราะด้วยพี่ร้องเพลงเพราะด้วย
เออมึงไปเป็นได้นะ ไปลองดูไปติดต่อปุ๊บเดือนเดียวเอ้ยไม่ต้องเดือนเดียวหรอกเออสักเดือนหนึ่งก็ได้อะไม่ใช่มึงไปติดใจอีกนะแบบโอ้โหได้เงินง่ายไม่กลับไปแล้ววงการ จี ที เอ ไม่เอาแล้ว
ไม่ครับถ้าถ้าอนาคตแบบพร้อมแล้วมันไม่ได้ลำบากก็จะกลับมาครับผมก็รักตัวนี้ก็จริงๆ
ไม่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงออกไปปุ๊บบอกไปหางานทำพอวันวันวันสองวันปุ๊บกูเห็นมึงอยู่หน้าแล้วแล้วเดินไปเดินมาก็สาวไม่เอานะ
ไม่มีครับพี่ชายไม่มี
เห็นบ่อยเห็นบ่อย
ผมคิดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับผมลองลองดูว่าเดือนนี้มันเดือนที่แล้วมันจะได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูว่า
ไอ้เดมอนไปอยู่กับลาเลนมาลาในกรุงเทพอ่ะลงไปทำงานในกรุงเทพไปเวลาไปส่งเอาไหม
ฮัลโหลไอ้ซัมกู
ตัวมึงยังเรียนอยู่เลยมึงดูแลตัวเองก่อนเถอะโฮ
เอาอะไรไปได้ครับไม่กูมีกูชิวเวลา
ป้าป้ามาเอาเงินก่อนหกล้านเท่าไหร่วะ
ไอเดมอนพี่มีร้าน
ชุบกูหน่อย
พี่มีร้านแนะนำ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เอเว่น
อย่านะพี่
ว่าว่าไง
มันจะได้ขึ้นไปไหม
ไม่มึงมึงกูบอกให้นะ มึงหน้าตาหล่อ มันจะไม่ได้ได้แค่เงินนะดิ
มึงได้ทุกอย่างอ่ะเดมอน
เขาจะเรียกว่าได้ติ๊บ
สนสนใจทำงานวิ่งส่งของเปล่า
พี่ก็ไปหา
ไปส่งยาเม็ดอ่ะ
พี่ไปหาเจ๊แป๊ะ
คือ คือหน้ามึงหล่อแล้วถ้ามึงเป็นคนมารยาทงามอ่ะมันมันมันได้เงินดี
มารยาทงามเลยเหรอไอ้สัตว์
ใช่ครับพี่ ผมก็ไปเป็นมารยาทงามมาโดนไล่ออก
ไอเดมอน เอางี้ไอไอเดมอนไอเดมอนไอเดมอนมึงมาอยู่กรุงเทพไหมเดี๋ยวบอกค่านี่ให้แล้วมึงมาอยู่บ้านไอลาเลน
เออว่างๆไอ้ก็จะไปไปหามันกันเดมอน
เอ่อกล่อง
เอาไหม
ครับ
อยู่ฟรีอยู่ฟรีเอาไหมน้อง
เอาเดี๋ยวไป
กูก็จะไปอยู่มันกันที่บ้านลาเล่นเนี่ย
มึงถามไอ้ลาลินดิไอ้ลาลินไม่ไม่เห็นสนใจพูดอะไรเลย
ไอ้โฮป
ว่าไงพี่
ค่อยคุย โอ ซี
เออคุย
เอางี้มึงทำรถเป็นไหมมึงทำรถเป็นไหม
นานไทยพนมเปญ
ก็ก็ก็มันใช้คอม
ถ้ามึงอยู่กรุงเทพก็ว่าไปอย่างเลย
มาผมไม่ได้จบช่าง
แม่ง
มันหางานง่าย
อยู่แพร่อยู่แพร่อยู่เชียงใหม่อยู่นู่นอยู่นี่ไอ้เหี้ยแม่งอยู่อย่างไกล
เดมอน
ครับ
เหนือล่องใต้นี่หว่า
เดี๋ยวไว้คุยใน ที เอส ก็ได้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเจ๊คุยพี่ละ
เออ
แล้วก็ลองถามมาก่อนชอบงาน
อ่าขอวันพรุ่งนี้เราเราได้พรุ่งนี้ต้องได้คำตอบนะ จะออกหรือไม่ออก
ได้ได้
เดี๋ยวผมช่วยน้องมันเองพี่
แม่แล้วไม่มีใครไปสอบแบบกูหรอ
ช่วยยังไงวะ
แบบไปเป็นพวก
ไอพวกที่
บ้าอันนี้คือกางเกงช้าง
หางานในกรุงเทพมันง่ายกว่าพี่คนร้านเหล้ามันเยอะ
พ่อมึงอะ
ให้มันไปทำ
ด้วยเอาโป้มันส่งมาดิ
แนะนำแถวนั้นนะแถวที่ไอ้โฮปจะแนะนำ
อันนี้คือ
มึงมาอยู่แถวถ้ามึงมาอยู่แถวบางใหญ่ได้อะกูจะรับมึงเข้าทำงานที่ไอ
เกงช้าง ใหญ่
บางใหญ่
มันส่งมาไหวเอาโป้
ไปดิเดมอนบางใหญ่อะ
มึงก็มาเลยเฮียได้งานแล้วไอ้เฮียโง่
ไป
เนี่ยเดมอน
ประมาณประมาณเดือนมีนา
ครอบครัวได้
ถ้าเดือนมีนามึงมาได้อะเดี๋ยวกูจะรับมึงเข้าทำงานที่ไอฮับซิลบางใหญ่ แต่มึงต้องขยันนะ
ได้ได้ครับพี่ผมเคยทำงานเซเว่นมาครับ
เออ
หลายเดือน
พี่ตอนร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ให้พี่อ่ะพี่
เจ๊งแล้ว
ไม่เสิร์ฟไหมพี่
กูเห็นอันนี้เปิดรับพนักงานอยู่ร้านแหม่มโพดำกูเห็นอยู่ร้านแหม่มโพดำเปิดรับพนักงาน
ร้านคาราโอเกะป่ะพี่
ไอ้
คาราโอเกะ
พี่เปาของแท้พี่เปาของแท้คืออะไรอ่ะ
ครับครับ
ก็บอกไปไงก็สัญญากับมันไงว่าก็
เขาพูดว่าอะไร
เดือนมีนาคมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดหลังจากเปิดโคราชพี่จะเปิดไอฮับซิลบางใหญ่อ่ะที่บางใหญ่อ่ะถ้ามันถ้ามันจะมาจริงๆอ่ะมันมา
มีบางบอลสายลั่นไหมพี่
ทำงานที่กรุงเทพว่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้
หรือว่ากูรับน้องมันมาดีวะ
งานที่ไอฮับซีก็ได้ไม่เป็นไร
กูรับมันมาดีไหม
พี่เปาเปิดเส้นบางใหญ่เลยไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ไปเส้น
รับมาเล่นเป็นเพื่อนข้างๆอ่ะแหกปากช่วยไกลหลุยอะ
สามแยก
รับดีปะ
แถวแถวเวสเกตอ่ะ
อ๋อเวสเกตเลยเหรอ
พี่จะเปิดอยู่แล้วใช่ใช่ใช่พี่ฝาก
รับมาแหกปากกันอยู่ข้างๆอ่ะ
เออเออ
เอ้ยเอ้ยไปเดมอนเบาๆหน่อยเดมอนเบาๆหน่อย
มึงใจอ่ะมึงหรือเปล่าใช่เพราะว่า
เอาปะ เดมอนเบาๆหน่อยเดมอน
แบบโดนโดนหน่อย
มันยังคืองานมัน
ไอ้เหี้ยลีเดมอนเบาๆหน่อย
แต่แต่มึงต้องใจสู้นะงานต้องดีเพราะว่า
หลุยมาเบาๆหน่อยเดมอนเบาๆหน่อย
ในอดีตอะ ไอตอสกูเคยรับสตรีมเมอร์มาแบบคนหนึ่งอะแล้วมันทำไม่ดีไงพี่ก็เลยแบบจำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยโอเค แต่ว่าก็พร้อมให้ให้โอกาสน้องๆเสมอ เคยรับมาสองคนดิแล้วไม่ค่อยดีอ่ะก็เลย
ไอ้ไม่ดีก็คือแย่เลยเหรอ
ก็ก็ไม่ดีอะครับ ก็ไม่ค่อยเชื่อใจใครไงใช่ครับ แบบทำกูแสบอะทำแสบกับกูอะกูก็เลยแบบจำฝังใจไงว่ากูแบบไม่ค่อยจะที่จะแบบอยากจะช่วยใครอีกแล้วอะแต่ถ้าน้องมันน้องดูฟังเสียงแล้วน้องมันซื่ออะก็พร้อมก็พร้อมช่วยเว้ย
นี่แหละ เอส เอ็ม ดี ไม่ใช่แก๊งมันคือครอบครัว
เย้
จระเข้แถวบ้านผมเขาก็รับนะพี่ลงไปว่ายน้ำจระเข้
จระเข้นี้ต้องมาลำพูนมีฟาร์ม
มึงไปเรื่อยเว้ยใครพูดเมื่อกี้ไอ้นีออนเหรอ
โลครับพี่ต๊อบ
พี่เปาครับพี่เปา
พี่ซัมเรียกพี่
เออผมจะถามหน่อยพี่เรื่อง ถ้าสมมติว่าผมผมโดนเอาชื่อออกจากทะเบียนบ้านเนี่ยผมต้องทำไงพี่
เอาชื่อใส่เข้าในทะเบียนบ้าน
อะไรนะครับพี่
พี่ซัมเรียกพี่
โอ้โหดูพี่เปาพูดดิ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใครมันตอ
ไอ้สองนะไอ้ขวดไอ้ขวดไอ้ขวด
ตมออกเลยพี่ขวดแน่เลย
ไอ้ขวด
เฮ้ยทำไมมันยังมีอย่างนี้อีกอ่ะโอ้โหไอ้ขวดเหรอเอาอีกแล้วโอ้โหพี่ขวดกูเอาอีกแล้วครับว่าไง
ตอดตอดมานี่เร็วตอดมานี่เร็วตอด
ว่า
ดูดิเอ้ย
อย่าแทงกูนะอีดอกบอย เจ เอ เค คืออะไรวะหลุยเบาๆหน่อยน้องเนี่ยรับมันมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยไดมอนด์เบาๆหน่อยน้องตอนแรกก็เกรงใจอยู่หลังเล่นแบบไม่พูดพอพี่ตาไม่พูดปุ๊บไอ้คุยเฮียเอาไดมอนด์เบาๆหน่อยไดมอนด์